สวัสดีครับ วันนี้มา กาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ สวัสดีครับ พบกับมูลมัง CHANNEL วันนี้ผมจะพา พี่ๆทุกท่าน ทุกคนที่ชอบแนววิถี กล้องมาทางนี้เลยครับ กล้อง วันนี้เราจะมาดู สิ่งที่ผมเรียกว่าวิถี คันนาครับ ผมเคยพูดหลายครั้งโพสหลายครั้ง เรื่องคันนา คันนานี่เป็นหัวใจสำคัญ ของการทำวิถี ภาคกลาง จะมีคันนาขนาดใหญ่ คันนาเนี่ยนะครับ แต่ภาคอีสานเนี่ยบ้านผมเนี่ย ทั่วๆไปเขาจะทำคันนาเล็กๆนะครับเรียกว่าคันแทคันนาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดทำวิถีครับคันนาเนี่ยอย่างไม่ได้เนี่ย ให้ได้สัก3 เมตร สูงสักเมตรหนึ่ง หรือไม่ต่ำกว่า80นี่ยังน้อยอยู่แต่เกิดเมตรนี่จะเป็นพอดี คันนาใหญ่ กว้างสูง ประโยชน์ของคันนาคือหนึ่ง เป็นเขื่อนเก็บน้ำได้ดี น้ำไม่ไปไหนครับตลอดทั้งปีอันนี้ในระยะปีที่3เราเห็นกลไกของคันนา คันนาใหญ่ปลูกทุกอย่างได้ ปลูกตะไคร้ปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วง ปลูกกล้วย แล้วก็ปลูก อันนี้ปลูกหญ้านะครับหญ้าปลูกเป็นแพงโกล่า ไว้สำหรับปล่อยแทะเล็มนะครับ ตามมา พอปล่อยแทะเล็มคันนาเนี่ยจะมีประโยชน์3 อย่าง 4 อย่าง ปลูกกล้วยได้กินไหมก็ได้กินอยู่นะครับ มะพร้าวเนี่ย มะพร้าวในระยะนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งเพราะว่าให้ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน พอ คันนาสูงคันนาใหญ่ ปลูกของได้ทุกอย่างครับ แล้วเราก็จะมีพื้นที่ที่มีประโยชน์ในการ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำสวน ไปพร้อมๆกันกับการทำวิถี ส่วนนี้ครับเนี่ย ที่แลเห็น อันนี้เป็นนาผักน้ำ บ้านผมเรียกว่าผักก้านจองนะครับเก็บ กินเก็บขายเก็บแจกจ่ายได้ทั้งนั้นครับ แต่ในเนี้ย มีทั้งกบมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยมีทั้งปลา น้ำอยู่ตลอดทั้งปีคนถามว่าน้ำมาจากไหนน้ำอยู่เพราะว่าคันนาใหญ่ หญ้าซับน้ำดินไม่ทรุด เวลาตัดหญ้าไปเลี้ยงควายก็ตัดเฉพาะที่มันยาวๆ หรือวันหยุดว่างๆก็ พาควายมาเดินเล่นกินหญ้าอย่างนี้ครับ ฉะนั้นการทำวิถีเนี่ย มันจะไม่เบ็ดเสร็จว่าจะต้องเป็น box set เท่านี้เท่านั้นมันไม่เป็นครับ แต่มันคือการมาปรับให้เข้ากับพื้นที่บริบทของเรา แล้วก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะสม เนี่ยอย่างนี้ครับแปลงนี้ไถแล้ว ใส่ปุ๋ยครับนี่ปุ๋ยขี้ควาย ใส่ไว้ข้างคันนา ในเวลาเนี้ยยังไม่ได้ทำนาในนี้มีสัตว์ทุกอย่างครับกบเขียด ลูกออส ปลา ให้เขาอยู่โดยอุดมสมบูรณ์ครับ พอเสร็จเรียบร้อย วันจะทำนาแล้วก็ ผันน้ำจากแปลงนี้ไปลงพักไว้บ่อนู้น พักไว้บ่อนู้นจนทั้งบ่อสุดท้ายแล้วก็ปักดำนา พอปักดำนาเสร็จแล้วก็ปิดท่อ ตึงน้ำขึ้นเหมือนเดิม วิถีก็กลับคืนมาหมุนเวียนอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นการทำวิถีอย่าหวงคันนาครับ อย่าบอกว่าคันนามันต้องเล็กต้องประหยัดพื้นที่ไม่ใช่ครับ ยิ่งใหญ่ คันนายิ่งใหญ่ เรายิ่งได้ประโยชน์มากเนี่ยครับ ต้นกำปูกล้วย หญ้าแพงโกล่า ป่าไผ่ครับเนี่ยดู นี่คือการทำวิถี หญ้าเหล่านี้ก็นี่เลยครับ เครื่องตัดหญ้าของผม เป็นแบบนี้ วันหยุดอันนั้นกล้วยครับกล้วยวิถีดูดิครับ นี่ ดูพ่อผมครับตาโสรวย ไปหากล้วยสุกมาแล้ว เนี่ยครับที่บอกว่าวิถีมันเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่วิถีคนป่านะครับเนี่ย สาวกพระบิดานะนุ่นคนเนี่ย มาครับเนี่ย พอคนก็กิน นี่กล้วยสุก เห็นไหมครับ เอาดูน้องหน่อยก่อนเอ้ย ก่อน นี่ นี่ ก่อน กินกล้วยสุกเลย ก่อนอันนี้มา นี่ นี่ก่อน เฮ้ย ก่อน ก่อน มาไม่สนใจเลยครับ เอาเร็วก่อนมา มานี่มา ก่อน นี่ นี่ นี่นี่กล้วยสุกเอา นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ครับ เป็นไงครับ ไม่ต้องทิ้งครับ ทุกอย่างคนกินได้ควายกินได้ อยู่กันสุขสบายครับ พอแล้วคนกินมั่งไปอาบน้ำทีนี้ นั่นมาตอบโจทย์ครับว่า คันนานี่มี มีประโยชน์มากสำหรับการทำวิถี ถ้าคันนาที่เล็กๆสำหรับเป็นซอยกระทงแบบนั้นอันนั้น พอเป็นบันไดน้ำได้ครับได้ แต่ถ้าเกิดคันนาที่จะเป็นวิถีจะต้องทำให้ได้ ลักษณะแบบนี้แล้ว3 ปีทุกอย่างจะให้ผล นะครับก็ฝากไว้ในคอนเทนต์นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe มูลมัง Channel สวัสดีครับ